ป๊าดที่โถน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองคือปังคักปังแท้แต่สาวเนย
สุดยอดมากๆแบบ
ป๊า ด
ทำไมความปังของนางมันถึงได้ขนาดนี้
แม่นไม่แผ่วเลยช่วงนี้
เออ บ่มีแผ่ว
เดี๋ยวพวงมาลัยดีเนาะว่าจะออกงานนี่พวงมาลัยโอ้โห
อ่า แมน
ขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงพิมพ์ลดาด้วยเฮานึกว่าเป็นพวงมาลัยอีหยังเกาะ
ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่
เพราะว่าเขาก็ได้ยินข่าวว่าแบบว่าสิขึ้นบ้านใหม่เร็วๆนี้แต่ยังไม่ยังไม่ทราบแบบว่าน้องประกาศว่าวันไหนชัดเจนเขาก็เบิ่งเห็นเลื่อนไปเห็นเนาะ
อ่า แม่น อ่าแต่ว่าเฮา
อ้าว
แต่ว่าเฮาก็เห็นน้องว่าวันที่สิบห้า
อ่าค่ะ
สิบห้ามิถุนาจะถึงนี้
อ๋อ
อ่าแล้วที่นี่เฮานึกว่าเป็นพวงมาลัยที่ขึ้นบ้านใหม่บาดนี้ที่ไหนได้บ่แม่นเป็นจากพ่อพ่อแม่
ค่ะ
เอฟ ซี ในบ้านฮัก
บ่มีเนื่องในอิหยังให้ซื่อๆโอ้
แม่นอยากให้ซื่อๆว่าซั่นจนน้องออกมาโพสต์ว่าโอ้โหหนูดีใจพูดอะไรไม่ออกเลย
น้ำตาคลอ
แบบเหมือนเออแบบเจอเซอร์ไพรส์แบบโหใหญ่มากแบบจนหนักจนผู้หน่อยๆเนาะยกจนโอ้ยอยากไปยกซอยนี่เนาะสาวเนยเนาะ
สะออนเนาะ
คือปังสะออนคักสะออนแน่เดี๋ยวเราไปเปิดคลิปนั้นให้ดูดีกว่าค่ะพี่น้องขออนุญาตอ่าเพจพี่นิลุย Channel เนาะ อันนี้เพจของพี่นิลุยก็จะถ่ายในช่วงแรกที่น้องร้องเพลงเลยค่ะพี่น้อง วินาทีที่น้อง ได้รับพวงมาลัยนะเด็ก้
โอ หน่องเบิง
อืมใหญ่อีหลี ป้า ด เดี๋ยวสอนเนาะ
อ่อนซ้อนน้ำผืนค่ะ
อื ม
อันนี้ก็เป็นเพลงของน้องเอง
แมน น้องก็ไปที่ตะวันแดงสกลนครใช่ไหม
ค่ะ ตะวันแดงสกลนคร
กับ กับแม่แพรวแม่ยุ้ย
เป็นอ่าโปรเจกต์เยี่ยมบ้านหมอลำของแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
ออนทัวร์บ้านหมอลำ
ค่ะ ก็ไปหลายคนอยู่ด้วยน่ะนักร้องบ่ไปเบิดบ่
แมนค่ะ หลายๆ
เออ
อันนี้เริ่มจากบ้านพี่ปากับลุงเนตรก่อนหมายถึงจังหวัดบ้านเกิด
อ่า
จะสิไปเรื่อยๆ ค่ะ
น้องก็ร้องเพราะนะ
แต่สุดนี้งามเด้
เออหวานเนาะเออ
สุดนี้สวย ค่ะ
นี่แหละพี่น้อง
ก็คือเป็นเพลงนั่นแหละก็ช่วงแรกๆเหมือนที่เราเห็นแหละช่วงที่ได้พวงมาลัยขึ้นมา
เป็นเพลง แมน แมน
เพราะว่าทางพี่นิลุยชาแนลได้เอามาลงให้ดูนะคะ
ช่วงในพวงมาลัย อ่าแมนนี่ช่วงในพวงมาลัยแล้วเนาะอ้าวไปแล้วอ่ะไปดูที่เพจน้องดีกว่าที่น้องโพสต์น้องโพสต์ว่ายังไงบ้าง
นี่ค่ะ น้องก็โพสต์ได้โพสต์วิดีโอด้วยแล้วก็โพสต์แคปชั่นด้วย
แมน นี่ค่ะพี่น้อง
อ่า
จากเพจน้องโดยตรงนะคะ เพจน้องเพลงพิมรดา แสงทอง ฟินแลนด์แฟนเพจก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนามสกุล ก็ยังเป็นนามสกุลเดิมอยู่ เพราะว่าการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหยังบางทีมันก็เปลี่ยนบ่ได้เด้
แม่ค่ะเพจมันนั่นเปลี่ยนยากอยู่ผู้ละคนเด้เนาะ
เปลี่ยนยาก ผู้ลางคนบ่เข้าใจคือบ่เปลี่ยนบ่หยังแต่ว่ามันเปลี่ยนยากเด้ค่ะผู้ใดมีเพจก็สิเข้าใจเนาะอ่าน้องเพลงพิมรดาได้โพสต์บอกว่าวันนี้หนูดีใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะ
เออ
ขอบพระคุณทุกความเมตตาจากบ้านฮักน้องเพลงและ เอฟ ซี ทุกท่านที่สนับสนุนน้องเพลง มาจนถึงทุกวันนี้นี่เด็
ลงเวทีมาแล้วนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมาได้จากบ้านฮักของเพลงนะคะ วันนี้ให้มาได้น้องเพลงไปทำบุญบ้านเพราะว่าเพลงจะเป็นบ้านไม่วันที่สิบห้านะคะ ขอบคุณมาเลยจากบ้านฮักน้องเพลงด้วยนะคะขอบคุณ
ให้มาลายไปทำบุญบ้านด้วย
อ๋อก็คือ
มาก
สมทบการทำบุญบ้านของน้อง
สมทบทำบุญบ้านด้วยอืม
ระยะเวลาแปดเดือนเก้าเดือนขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงนะคะ
อ๋อใส่เวลาในการลงรูปเงิน
อ่า
ค่ะ
ในช่วงที่น้องร้องน้องเอาวิดีโอลงด้วย เสียงดังปังอีหลีเพลงนี้ยังติดหูอยู่เด้อ
ติดหูสมมุตินี้ว่าสิสี่สิบล้านหรอบอก
อืม
กระแสเพลงดี
ใช่ นี่น้องเอาลงเองค่ะอันนี้ บ้างไฟแสนสองสองหนึ่งไป
เป๊ะพอดีเนาะใส่ส้นสูงแล้วบ่ลากเป๊ะพอดีกำลังงามเลย
เออเออเออ แมน หลังนิดนึง
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วมีอีกโพสต์หนึ่งด้วยนะ น้องก็ขอบคุณ ขอบคุณมาลัยพวงใหญ่ๆ อลังการ จากบ้านฮักนี่ค่ะ
ลิสต์รายชื่อมาหมดเลย
อุ้ยยาวเลยแมน ขอบคุณมาลัยพวงใหญ่ๆ อลังการจากบ้านฮัก แสงทองสัญจรครั้งที่หนึ่ง ร้านตะวันแดง จังหวัดสกลนคร หนูซาบซึ้งใจมากๆ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูหนู ขอบคุณแม่ๆ พ่อๆ พี่ๆ บ้านฮักน้องเพลงทุกท่านค่ะ อ่าแล้วก็ใส่ชื่อพ่อกรวดเม็ดใส
อ่า
สองพัน แม่อิ๋ว ห้าร้อย แม่ฮักโกะน้อย หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
โอ้
สุดยอดอีหลี
นี่คือแบบ
พี่สุ อ่า พี่สุ ห้าร้อย พี่กัตตี้ ห้าร้อย พี่ต้าอุดร หนึ่งร้อย พี่ยา สองร้อย พ่อโย สามร้อย แม่ออกนาม ไม่ออกนาม สองร้อย แม่มนโคราช ห้าร้อย แม่ออกนาม พันสี่ พี่ณเรน สี่ร้อย พี่สุวิรัตน์ สามร้อย แม่แววดาว สองร้อย พ่อสมบูรณ์ ร้อยแปดสิบ ไม่ออกนาม สองร้อย พี่วินนี่ สองร้อย แม่ออกนาม สองร้อยยี่สิบ แม่อัมพา สองร้อย แม่มินิ สามร้อย แม่พักอุบล หนึ่งร้อย พี่นัท ห้าร้อย แม่ออกนาม ห้าร้อย พี่จอย ห้าร้อย แล้วก็รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณแม่แม่พี่ๆบ้านบ้านบ้านฮักที่มาให้กำลังใจวันนี้ค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ทางไลฟ์สด ขอบคุณขนมของกินต่างๆที่เอามาฝากหนูนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มาให้กำลังใจหนูในวันนี้ ขอบคุณแม่แพรวพ่อบิ๊กแม่ยุ้ยที่ให้โอกาสหนู อ่าขอบคุณครอบครัวที่คอยผลักดันและเลี้ยงดูหนูมา ขอบคุณครูเตอร์ครูพี่เอพี่ต้องที่ดูแลหนูตลอดเลย ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีพี่ๆนักร้องพี่ๆแดนเซอร์ ทีมไลฟ์สดพี่ๆไลฟ์สด พี่ๆทีมงานหน้าด้านหน้าเวทีแล้วก็หลังเวทีทุกคน
ค่ะ
ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักและก็เมตตาหนู หนูจะพยายามปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง และจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพื่ออนาคตของหนู และเพื่อพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆแฟนคลับทุกท่านค่ะ นี่แหละได้ใจบอพี่น้อง หนูจะแมนประโยคสุดท้าย
ประโยคสุดท้าย
หนูจะปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง ได้ยินไหมคะ คนที่ชอบแซะ คนที่ชอบว่าน้องในทุกๆเรื่อง
แมนไม่ใช่ว่าน้องไม่อ่านน้องอ่านและน้องนำมาปรับแต่ว่าคนเฮาน่ะพี่น้อง
อ่าน อืม
พัฒนาการ
ขอฝากคนที่ชอบดราม่าว่าน้องไม่หยุดไม่หย่อน ถ้าไม่ชอบขอให้เลื่อนผ่าน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์ทำร้ายจิตใจเด็กที่มีกำลังมีอนาคตแล้วก็เดินตามฝัน แล้วก็น้องก็เป็นคนกตัญญูเลี้ยงครอบครัวหากิน แล้วก็น้องก็รักอาชีพนี้
ค่ะคือเอ่อถึงน้องบ่ได้เก่งคือทุกคนต้องการแต่น้องกำลังพยายามที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม แม่นแม่น พยายาม แม่นพยายามแก้ไขปรับปรุงในส่วนที่ตัวเองบกพร่อง
เออ ค่ะ
เพื่อแล้วก็น้องก็ว่าน้องจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพื่อตัวเองแล้วก็แฟนคลับที่รักน้องแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
ได้ใจคักเด้สาวเนยพอเฮาได้ยินคำนี้เฮาก็ปลื้มเพราะว่าน้องเจอดราม่าเนี่ยหลายแนวเอ่อจักอิหยังแหน่หลายเพราะว่าขยับไปไสก็บ่ได้สาวเพราะ
ทุกเรื่องการแต่งตรงแต่งตัวเรื่องเสียงเรื่องหยังแต่ขอชมด้วยว่าชุดวันนี้ก็คือ
แม่น แม่น ขอชมเนาะเออชมมื้อคืน
ชุดมื้อคืน ที่ได้พวงมาลัยนี่ล่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาอันพวงมาลัยให้เบิ่งก่อนรูปที่น้องถ่ายลงเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ใหญ่แฮง
ใหญ่มาก
โอ
เงินคนเห็นนำเด้อก็เห็นงามแท้เนาะ
้ เนาะคือเฮ็ดสวยแท้พู้นน่ะ
สมัยนี้มาลัยพัฒนาค่ะแต่กี้เนี่ยเนาะเย็บแม็กเอา
สวย เย็บ สมัยนี้
เป็นรูปเป็นร่าง
คัน แม่นคันสมัยเย็บแม็กน่ะบ่อ่าธนาคารเขาบ่รับเดะเออเงินมันมีปัญหามันเข้าเครื่องบ่ได้ตรวจบ่ได้มันต้องใส่ซองใสๆน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
อืม สมัยนี้ใส่ซอง
อืมนี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
อ่าในกลุ่มบ้านฮักน่ะก็หวังดีทุกๆคนบ้านฮักน้องเพลงน่ะก็พยายามฝากเตือนบอกเตือนน้องอยู่ตลอดน้องก็ไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยแต่ว่าอันไหนมันเกินจริงน้องก็จะปล่อยผ่านแต่ว่าอันไหนที่น้องควรปรับปรุงในเรื่องบุคลิกการพูดการอะไรน้องก็จะไปปรับปรุงแล้วก็เรื่องเสียงน้องก็จะไปพัฒนาการตัวเองพัฒนาเจ้าของเรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ แมน
อ่าน้องก็น้อมรับคำติชมของแฟนคลับค่ะพี่น้องอ่ะเฮาก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะแล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับพวงมาลัยพวงใหญ่อลังการพวงยักษ์สองแสนแต่องสอนนะพี่น้องเนาะอ่า
ค่ะ เยอะมากแล้ว ยินดีกับบ้านใหม่น้องด้วยนะค่ะอีกไม่กี่วัน
ใช แล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้าเนาะกับการขึ้นบ้านใหม่ในวันที่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ
สิบห้ามิถุนายนนี้นี่ค่ะพี่น้องแล้วก็อย่าไปด่าว่าน้องอีกเด้อสนับสนุนดีกว่าถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านขอแค่นั้นขอเลื่อนผ่านค่ะอ่ะโอเค
ค่ะ
สำหรับเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ